ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับนี่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนนะครับก็หลังจากที่มีการอัปเดตเข้ามาสำหรับกิจกรรมเติมเพชรรับท่าทางตัวนี้นะครับแล้วก็จะได้เป็น skin รถด้วยนะครับไหนน่าจะเป็น skin พานะแล้วก็จะเป็น skin นี้เลยนะครับเมคคาเรน พี วัน นั่นเองนะครับก็หลายๆคนน่าจะเติมไปแล้วทีนี้ก็เงียบหายไปเลยใช่ไหมคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมของ Free Fire X m c l a r e n นะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปดูนะครับเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับก็ผมยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาจะมากิจกรรมเนี่ยจะเข้ามาตอนไหนแต่เข้ามาชัวร์เข้ามาแน่นอนเลยบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยกิจกรรมเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับอ่ะมาดูกิจกรรมของสายเติมกันก่อนดีกว่าเลยนะครับก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับนี่แรมเพจมาแล้วนะครับพยัคฆ์ขาวออกคำรามนะครับนี่นี่ โอ้โหเป็นตู้สุ่มการันตีนั่นเองนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเลือกของที่ไม่อยากได้ออกไปสองชิ้นนะครับอันนี้ผมมีอย่างเอ้าผมมีแล้วนะครับเอาของรางวัลใหญ่ออกไม่ได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะผมจะเอากระเป๋าออกได้ปะอ่ะเอาตัวนี้ออกโอเคปั๊บทีนี้เราก็สามารถสุ่มได้เลยนะครับผมจะลองสุ่มเก้าเพชรดูนะครับบางคนก็แบบดวงดีก็ออกเก้าเพชรก็มีนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวใครหมดกี่เพชรก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับนี่คือแบบเป็นชุดราชานะครับคือแบบเป็นชุดที่แบบเท่มากๆมีเอฟเฟกต์โอ้โหอลังการมากจริงๆคุณผู้ชมครับดูดีๆนะครับมันจะมีแบบ อ่าเสืออยู่ข้างหลังด้วยนะครับเป็นเสือสีขาวเขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมเสือโคร่งเหรอ โอ้โหนี่เปิดตัวก็เฟี้ยวแล้วนะครับนี่แล้วก็มีเสืออยู่ข้างหลังด้วยนะครับเอฟเฟกต์คือแบบสุดจัดเนาะไปสุ่มกันได้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับและกิจกรรมต่อไปนะครับนี่เลยกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับตัวอ่า Spirit Squad นั่นเองนะครับสำหรับชุดสามเทพตัวนี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งตัวสีเหลืองก็คือรู้สึกว่าเขาแจกฟรีไปแล้วไงคุณผู้ชมครับก็เลยไม่เข้ามาในกิจกรรมนะครับโดยการสุ่มโทเค็นนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เอาไปแลกได้เลยนะครับนี่ก็แต่ละตัวก็คือจะใช้โทเค็นอะไรไม่เหมือนกันนะครับก็จะใช้คนละธาตุคนละเหรียญกันอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีสามชุดนี้นะครับมาสุ่มกันได้ตั้งแต่วันที่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับและกิจกรรมสายเปย์สุดท้ายแล้วที่จะมานำเสนอนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเท่มากๆเลยสำหรับชุดแฟชั่นนักเลงคีย์บอร์ดของเรานะครับนี่ <laughs> มาแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมแขวนแบบคีย์บอร์ดข้างๆด้วยนะครับโอ้ยอย่างเฟี้ยวเลยนะครับก็สามารถมาสุ่มกล่องเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับในราคากล่องละยี่สิบห้าเพชรเท่านั้นนะครับปั๊บ ปั๊บนี่ก็ใครที่แบบดวงสวยๆจริงๆก็เอาโทเค็นไปแลกได้นะครับโอ้โหนี่ถ้าใครแบบดวงนี้คือแบบไม่ต้องแลกเลยสุ่มแล้วก็ได้ชุดเลยนะครับแต่มันจะแยกชิ้นนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอ่าเอาโทเค็นไปแลกคือจะได้ทั้งชุดเลยนะครับหนึ่งร้อยโทเค็นนะเออน่าสนใจเหมือนกันนะครับกิจกรรมตอนนี้ก็ตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบห้าเลยนะครับน่ารักมากชุดนี้นะครับเอาแล้วคุณผู้ชมครับก็เป็นว่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นกิจกรรม FIFA X McLaren นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นจะเข้าร่วมได้ยังไงแล้วก็กิจกรรมมีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับไปกันและนี่ก็คือจะเป็นไอคอนหน้าเข้ากิจกรรมนะครับนี่เห็นไหมคุณผู้ชมที่มุมขวาเนี่ยจะเป็นเหมือนรถสปอร์ตนั่นเองนะครับและนี่คือหน้าตาของกิจกรรมนะครับนั่นก็คือจะเป็นเว็บไซต์ของสายฟรีนั่นเองนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถมาทำภารกิจทำอะไรได้ที่เว็บนี้เลยนะครับก็เหมือนกับกิจกรรม Rampage เลยนะครับกิจกรรม Rampage ยังไม่เข้ามาเลยก็มีข้อมูลเกี่ยวกับตัว FIFA X McLaren เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดดีกว่านะครับว่าในหน้ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยมีอะไรให้เล่นกันบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับนี่ซ้ายมือก็คือจะมีกิจกรรม login นั่นเองนะครับอย่างที่เป็นกิจกรรมทั่วๆไปก็คือจะมีกิจกรรม login รับของฟรีอยู่แล้วอย่างเช่นตัว Rampage ก็มีกิจกรรมรับของฟรีเหมือนกันนะครับผู้ชมก็สามารถ login ได้เป็นวัน peak day นั่นเองนะครับเมื่อถึงวันจุดวันสำคัญเนี่ยก็มารับของรางวัลได้เลยนะครับนี่อ่ามาดูที่ปุ่มต่อไปนะครับนี่ก็คือจะมี mission นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นการทำภารกิจนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการรับโทเค็นเอามาแลกฟรีนั่นเองนะครับไม่รู้จะรับโทเค็นหรือว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าจะมีภารกิจให้เราทำแน่นอนเลยนะครับและที่ติดกันนะครับทางขวาก็คือจะเป็นตัวสร้างรถของคุณนั่นเองนะครับน่าจะเป็นการสร้างรถสปอร์ตเป็นของตัวเองนั่นเองนะครับเออสามารถสร้างรถสปอร์ตได้ในเว็บกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน่าสนใจมากๆเลยและจะมีสองปุ่มทางขวามือนะครับนี่เลยนะครับก็ปุ่มแรกนะครับ Powder D Equip อะไรเนี่ยก็คือน่าจะเป็นการอัปเกรดรถนั่นเองนะครับเอออัปเกรดรถเหมือนแต่งรถนั่นเองนะครับแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นการเร่งความเร็วรถนั่นเองนะครับอันนี้ผมยังไม่มั่นใจว่าเมื่อเราเร่งความเร็วแล้วก็ได้ความเร็วสูงสุดแล้วเนี่ยเราจะได้รับรางวัลเป็นอะไรนะครับและในรายละเอียดของกิจกรรมตัวนี้คือถ้าชวนเพื่อนมาช่วยร่วมเล่นด้วยเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวกิจกรรมของ Free Fire X McLaren เนี่ยมีของรางวัลอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะพามารับชมนะครับว่าอันไหนอาจจะแจกฟรีหรือว่าอันไหนขายหรือว่าอันไหนเป็นไอเทม rare บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับไปกันและมากันที่ของฟรีและก็ของ rare ชิ้นแรกนะครับที่ไม่มีวันกลับมาอีกแล้วนั่นก็คือจะเป็นตราแมคคาเรนนั่นเองนะครับนี่ก็คือจะเป็นตราตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบเป็นพวงมาลัยแล้วก็มีโลโก้แมคคาเรนอยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับเป็นไงเท่มากๆเลยนะครับและต่อไปก็คือจะเป็น skin บิ๊กฟุตนั่นเองนะครับนี่ไม่แน่นะครับอันนี้อาจจะเอามาแจกฟรีก็เป็นได้นะครับถ้าแบบใจดีหน่อยก็อาจจะแจกฟรีนะครับไม่แน่นะครับเพราะว่าแบบเออมันก็ไม่ค่อยมีเอฟฟงเอฟเฟกอะไรนะครับผู้ชมดูแบบอ่าธรรมดาธรรมดาแค่แบบมีสีเป็นสัญลักษณ์ของเขานั่นเองนะครับแต่ก็สวยมากๆเลยนะครับและต่อไปก็คือจะเป็น skin ของ McLaren พี วัน อีกแล้วนะครับนี่รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีเอฟเฟกอะไรเลยนะครับไม่แน่อาจจะขายในราคาถูกหรือไม่ก็รับฟรีไปเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่มีเอฟฟงเอฟเฟกนะครับสังเกตที่คันอื่นไหมคันอื่นก็จะมีเอฟเฟกแบบไฟหน้าแล้วก็เทอร์โบติดท้ายนะครับเห็นไหม มันมีนะครับแต่ว่าอ่าตัวนั้นแหละแปลกที่ไม่มีอย่างเดียวนะครับนี่ตัวสีม่วงโคตรเฟี้ยวนะครับอันนี้น่าจะแบบขายแพงแน่เลยนะครับโหต้องมีติด ไอ ดี ไว้เลยนะครับเพราะว่าแบบอ่ามันเป็นของ rare ในอนาคตแน่ๆเลยนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็ตัวกูตัวนี้รู้สึกว่าเข้ามาแล้วเนาะต่อไปมาดู skin ice wall กันบ้างดีกว่านะครับนี่จะเป็น skin ice wall ตัวนี้เลยนะครับเป็นแบบบังเกอร์นะครับแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นแบบมีล้อรถนั่นเองนะครับโอ้โหดีไซน์ใหม่มากเลยนะครับดูแบบใหญ่มากเลยครับดูดิจะเป็นแบบลายอะไรคุณผู้ชมครับแล้วเออแล้วก็มีโลโก้แมคคาเรนข้างหน้าด้วยแล้วก็เขียนแมคคาเรนมุมขวาด้วยนะครับเฮ้ย airboard ก็มีเช่นกันนะครับ airboard นี้ไม่แน่อาจจะแจกฟรีนะครับดูดิเอฟเฟกต์ไม่ค่อยมีนะครับมีแค่แบบอ่าลมนั่นเองนะครับมีลมออกมานั่นเองนะครับเฮ้ย เท่อยู่คุณผู้ชมครับอาจจะแจกฟรีนะผมสันนิษฐานไว้นะ <laughs> ไม่แน่นะครับเพราะว่ามันก็แบบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะมี airboard แล้วเดี๋ยวเรามาดูกระเป๋ากันบ้างดีกว่านะครับนี่เลเวลสามก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเป็นแบบอะไรคุณผู้ชมครับ <laughs> เออเป็นผมดูไม่ออกอะว่ามันเป็นอะไรคุณผู้ชม <laughs> เออมันก็เท่ดีนะครับคุณผู้ชมเป็นเหมือนเทคโนโลยีสมัยใหม่หรือเปล่านะครับนี่เลเวลสามเลเวลสองเลเวลหนึ่งก็เท่ไปแต่ละอันเลยนะครับแต่ละเลเวลก็เท่มากๆเลยนะครับอาจจะเอามาขายนะครับอันนี้นะผมว่าน่าจะขายแน่ๆคุณผู้ชมมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้บอกได้เลยว่าเท่มากๆนะครับคุณผู้ชมดูออกหรือเปล่าว่ามันเป็นอะไรนั่นก็คือจะเป็นกล่องศพนั่นเองนะครับแหมรีบเฉลยนะครับบอกได้เลยว่าเท่มากๆเลยนะครับดูดิมีแบบเป็นเหมือนล้อรถใช่ไหมคุณผู้ชมเป็นแบบ <laughs> น่ารักดีนะครับเป็นแบบเออแบบใหม่เลยไม่เคยเห็นนะครับแบบนี้ก็แบบเท่มากๆเลยนะครับนี่ อย่างเฟี้ยวแต่ว่าเอฟเฟกต์ไม่ค่อยมีนะครับพวกเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ออกมาไม่ค่อยมีนะครับจะเป็นเหมือนแบบรูปลักษณ์ออกมามากกว่านะครับคุณผู้ชมต่อไปก็คือจะเป็นโปรไฟล์นะครับนี่เป็นโปรไฟล์ลายตราแมคคาเรนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ก็คือจะเป็นโลโก้แมคคาเรนเลยตัวสีเหลืองนะครับแล้วก็จะเป็นแบนเนอร์นะครับนี่แบนเนอร์ก็คือมีเอฟเฟกต์อย่างเท่นะครับอันนี้โอ้โห เท่จัดๆเลยนะครับเอฟเฟกต์โอ้โห ระยิบระยับเลยนะครับอันนี้สวยมากๆเลยยอมรับว่าสวยมากแล้วก็จะมีพวกตัวสุ่มปืนและก็ตัวสุ่ม Diamond Royale นะครับที่จะมาแทนที่ชั่วคราวนะครับนี่จะมีตัวสีใบสีส้มแล้วก็จะเป็นใบสีเหลืองนั่นเองนะอืม และต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับนี่ผมค่อนข้างคิดว่าจะแจกฟรีแน่ๆนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นคิดส่วนตัวนะผมว่าน่าแจกฟรีก็คือจะเป็นชุดของนักแข่งนั่นเองนะครับนี่เป็นนักแข่งนั่นเองโอ้โหเท่มากอันนี้ก็นะแบบเอฟเฟกต์ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่แต่ว่าแบบธรรมดาไงผมคิดว่าน่าจะแจกฟรีนะอันเนี้ยใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงด้วยนะครับชุดนี้คือแบบผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ดีนะครับนี่อาจจะแจกฟรีนะผมว่าคุณผู้ชมคิดว่าแจกฟรีหรือเปล่าอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับมาถึงชุดพระเอกของเรานะครับนี่ก็คือจะเป็นชุดนี้ขายชัวร์ๆเลยนะครับนี่ก็คือจะเป็นชุดที่แบบจุดขายของเขาเลยนะครับของแมคคาเรนก็คือนอกจากจะมี skin รถแล้วก็จะมีชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงมาด้วยกันนั่นเองนะครับนี่จะเป็นแพ็กเกจของเขานั่นเองนะครับเป็นไงทรงผมเนี่ยผมโคตรชอบเลยนะครับดูดิแล้วก็ผ้าปิดปากนี่ก็เท่ไม่แพ้ใครเลยนะครับมีผ้าโพกหัวเลยอย่างเท่นะครับของผู้หญิงก็สวยไม่แพ้กันเลยนะครับมีแว่นตาคาดผมด้วยนะครับ น่ารักมากคุณผู้ชมครับแล้วก็มีกระเป๋าเล็กๆนะครับที่หน้าอกด้วยนะครับอันนี้คือที่จัดจานนะครับ เอาแล้วผู้ชมครับก็คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire X McLaren นะครับคุณผู้ชมก็อ่าถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตรงไหนไม่ถูกเนี่ยผมก็ต้องขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมชอบหรือเปล่าหรือว่าไม่ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเอาล่ะคลิปวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ